สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์อาวาโทษ <laughs> วันเสาร์นะวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามได้มีโอกาสพาพี่มาน้องมาชมงัวพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะตลาดงัวทะเลงัวพี่น้องแน่นแน่นกว่าทุกนัดที่บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมานะพี่น้องก่อนออกชมงัวเป็นไล่ตัวนะครับก็ฝากเนี่ยพี่น้องฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องผู้ใดแฟนคลับแฟนเพจอยู่หม่องใดอยู่บ่อนใดฝนตกบ่ฟ้าฮ้องบ่นะครับมีน้ำมีทาบ่หรือฝนยังแรงอยู่ถ้าฝนคือกันกับทางยโสธรอยู่กับทางตลาดนัดพี่ลากาคอมเมนต์มาพี่น้องเนาะคอมเมนต์ทักทายกันมาเพื่อให้กำลังใจบ้านสมหวังวัวงามเฮาพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามจะตอบทุกคอมเมนต์แหละพี่น้องเนาะตอบทุกข้อเสนอแนะมีข้อเสนอแนะดีๆก็บอกมาพี่น้องบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงามยินดีนะครับผมกสิปฏิบัติตามอ่ะมื้อนี้มาเปิดคลิปกับงัวงามๆนำ ห้อยจอนพี่น้องห้อยจอน ห้อยจอนเพิ่นได้งัวงามมามื้อนี้ ขออนุญาตห้อยจอนบาดนี้ มาสายงัว อ่ะมาเปิดคลิปได้มื้อนี้เปิดคลิปใหม่กับห้อยจอนได้สองแม่บ่ตัวนี้แม่นอยู่บ่
ตัวนั้นของพ่อเพิ่นครับ
โอ้ตัวนี้ของพอเอาใส่กันเลยเนาะเอาใส่กันเลยสามแม่พี่น้องอันนี้แม่สาวเนาะเอาแม่สาวก่อนแม่สาวไทยสูงร้อยสี่สิบได้สีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวแน่พี่น้องต้นโตยาวต้นโตดี เลี่ยมโตดีพี่น้องเลี่ยมโตจัดหน้าตาเบิ่งหูเพิ่นคลิปหูดำพี่น้องหน้าตาดีตาดองตั้งโค้งขาหน้า น้ำไตงามๆขออนุญาตทางบีพอ เนี่ยนมสีเต่าดีพี่น้องนะต้นโตดีพี่น้องงาม สีสันเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบ่สองหมื่นสี่พันกับห้าร้อยพี่น้องโอ้สูงเดียวพี่น้องน้ำไตงามๆน้ำไตกระชับดีพี่น้องเครื่องดำนมสีเต่าพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นสูงต้นโตยาวสองหมื่นสี่พันกับห้าร้อยได้แม่สาวนี่พี่น้องนะงามดีอ่ะ ขออนุญาตมาเบิ่งของหอยจอนหอยจอนตัวนี้แยกลูกมาบ่ฮึ
แม่นครับ
บ่ท้องเพิ่นท้องอยู่บ่เดียวนี้
ยังครับท้องว่าง
ยังอยู่เนาะท้องว่างอยู่เนาะพี่น้องเบิ่ง หนาดิพี่น้องต้นโตดีหนังหนาขาใหญ่พี่น้องน้ำไตงามเปิดเท่าไหร่แม่นี่
สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นกับห้าพันพี่น้องเพิ่นได้มาแม่ บักใหญ่เด้พี่น้องบันแม่หน่อยต้นโตดีหนังหนา หนังหนานี่เลี้ยงง่ายงัวเลี้ยงง่ายพี่น้องอันในคือความรู้ถ้าหนังบางนี่เลี้ยงมันจอยนะพี่น้องแต่ว่าหนังหนานี่จอยยากเพิ่นว่านี่สองห้าเพิ่นเปิดไว้แม่นบ่
ครับผม
โอ้ยราคาพี่น้องราคางัวสองหมื่นห้าพันเอามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งแม่นี่ก็แยกลูกคือกันบ่
แม่นครับท้องว่าง
ท้องว่างคือกันแม่นี่แต่ว่าสูงขึ้นมาแน่นิดนึงพี่น้องแต่ว่าท้องอ่างลางสีออกกาบไรแน่สีออกนวลๆพี่น้องแม่นี่เปิดเท่าไหร่
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเนี่ยตัวนี้คือถือกว่าตัวนั้นใหญ่กว่าที่พี่น้องเบิ่งที่ละเนื้อหนังเนาะปลาทอปานไหนเนาะสองหมื่นสามพันกับห้าร้อยสองหมื่นห้ากับ เท่าไหร่ก็คือตัวนั้น
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยพี่น้องโอ้ยราคางัวสามชุดอ้อสามตัวชุดนี่พี่น้องพ่อต่อรองเอาเบอร์โทรห้อยจอนผู้เดียวเนาะเอา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
ห้าห้าสองห้า
ห้าห้าสองห้าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวทบทวนแม่นห้อยจอนอยู่แล้วเว้าไปเว้ามา
แม่นอยู่ครับ
แม่นอยู่เด้เนาะแน่จำบ่ผิดตัว <laughs> ขอบคุณหลายๆหมาเด้อห้อยจอนเด้อบ่แม่นหยังดอกเพิ่นไปสายควายแต่จีเพิ่นมาสายงัวก็เลยงงจักหน่อยอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
สิบ่ดิ้นบ่ไปอยู่ผู้เดียว
ย่างต่อพี่น้อง
ได้ห้าพันเลยบ่
โอ้
บอกกันบ่
ย
บอกกันบ่ดี
เพิ่นสิต่อฮอดมื้ออื่นมื้อนี้นี่เพิ่นสิต่อฮอดมื้ออื่นมื้อนี้ โอ้บ่โอ้ อ่ะย่างต่อพี่น้องเอาเสี่ยวในห้อยเพิ่นอ่ะย่างไปทางในพี่น้องโอ้งัวหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ยังบ่ทันฮอดไสอยู่พี่น้องบ้านสว่างวัวงามพามาคนมาซื้อมาขายก็หลายหลายพี่น้อง อ่ะเสียดายพอพันธุ์ตัวนี้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ่ะเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้องงัวหลายพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดเลยงัวทางพี่ อนาคตพอพันธุ์สายหูจังซี่ก็บ่ทันได้เพิ่นพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว <laughs> อุปสรรคคือรถพี่น้อง <laughs> โอ้รถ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 อ่ะ
มันหอบหญ้าเลยครับหูก็บ่ยาวเนาะ
ไปไปไปรถรถ ไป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 
มันหอบหญ้าครับเพิ่นมาแตะบ่าย เพิ่นมาแตะบ่ายครับ ถ้าเพิ่นมาแตะบ่าย
เบิ่งบรรยากาศซะก่อนพี่น้องเนาะผู้สายหูบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่สายหูทางพุ่นพี่น้อง สายหูนี่มีคนถามหาเป็นแม่พันธุ์นะครับผมสายหู นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยางต่อไปทางพี่ก่อนพี่น้อง อู้มาเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องขออนุญาตครับ
ครับผม
มาคือใหญ่โพดใหญ่เหลือจ้ะพี่น้องป๊าดบามันใหญ่
อันใหญ่ที่สุดในตลาด
ใหญ่ที่สุดในตลาดเพิ่นว่าเลี้ยวเบิ่งกันน่ะบ่มีอีกแล้วเพิ่นว่าใหญ่ที่สุดเพิ่นว่า <laughs> เปิดเท่าใด
เปิดไปสี่หมื่นบ่เปิดหลายหรอกครับ
สี่หมื่นปื้ยงัวใหญ่สี่หมื่นพี่น้องต้นโตยาวสูงได้ยกกล้องใส่ได้พี่น้องนี่ยกกล้องใส่ได้นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโต พูดอ่ะหูหูพอดีเนาะหูพอดีเลยคลิปหูดำ สีออกกาบไรแน่พี่น้อง ถ่ายเพิ่นสูงร้อย ห่วยวานสี่ร้อยเจ็ดสิบพุ่นแล้วพี่น้องพูดอ่ะร้อยเจ็ดสิบได้ได้ยกกล้องใส่จักสิวางใดพี่น้องมาเบิ่งทางหางเพิ่นหางก็ยาวๆเครื่องดำพี่น้องสี่สิบเพิ่นว่า อุ้ยสูงร้อยเจ็ดสิบได้เนาะพี่น้องหายากเนาะ หายากในสนามเพิ่นว่าสูงที่สุดในสนาม ร้อยเจ็ดสิบกว่าได้เนาะ
ครับผม
พูดอ่ะเพราะว่าผมร้อยเจ็ดสิบห้า
ทดสอบเลยเลย
เนาะโอเคเลยเปิดไว้สี่หมื่น
ครับผม
โอ้ยเปิดไว้สี่หมื่นพี่น้องต่อรองได้อีกอยู่เนาะแน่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 โอ้ยงัวขี้ดื้อมาเอาเปิดปากเบอร์โทรนะครับบัด
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สามสี่หกหก
สามสี่หกหกแม่บักใหญ่สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่อีหลีได้ท่วมหัวพี่น้องตัวบ่สูงแน่ที่ท่วมหัวพูดอ่ะใหญ่อีหลี
ข้างหน้ามันเห็น
เนาะใหญ่แห้งพี่น้องงามๆ
เอาเอาผู้จับ
<laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขาย หลีกรถรถกระหลายพี่น้อง อ่ะ ย่างมาย่างมาพี่น้องโอ้แม่นบ้านตันจือลือ อ่ะสิพยายามย่างหา คนหลายเลยพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศโอ้ยตลาดพี่น้อง ตลาด บ้านเชียงหวางตลาดงัวแน่นพี่น้อง ห้อยออฟได้จังได้มามื้อนี้สองตัวบ่ สองแม่สาวโอ้ได้มาแม่นเบิดเลยของเพิ่นอุ้ยมีแต่งามแม่สาวห้อยออฟจากอาจสามารถพี่น้องได้มาแม่นี่งามงามต้นโตดีดีพี่น้องต้นโตดีน้ำไต้กระชับดีสีสันดีพี่น้อง เครื่องดำหางยาวพี่น้องนี่เครื่องเพิ่นเครื่องดำนมสีเต้า นมสีเต้างามอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนมเพิ่น นมสีเต้าเพิ่นน่ะน่ะหน้าตาเพิ่นเปิดไว้เท่าใดห้อยออฟ สองห้าเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นห้าแม่สาวตัวนี้พี่น้องหน้าตาสวยดีสีสันงามพี่น้องเครื่องดำหางยาวแข้งขาดีเบิดพี่น้องสองห้าเพิ่นเปิดไว้มาเบิ่งสีจัดจ้านบาดนี้ตัวนี้สีจัดจ้านลูกมีเรามีก่อแน่นอนเบิ่งพี่น้องสีสันต้นโตน้ำไต้ บ่มีบนแป้วบนแมงอีหลีตัวนี้สีเสมอโตอุ้ยสุดยอดเลยคลิปหูงามดีพี่น้องต้นโตดีท้ายดีพี่น้องงาม สูงประมาณร้อยยี่สิบได้น้ำไต้ก็งามพี่น้องนี่แม่สาวหน่อยงามอีหลีตัวนี้พี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่ไทย สามกับ สามซื่อๆเพราะสามหมื่นซื่อๆได้พี่น้องนี่สามหมื่นถ้วนนี่พี่น้องตัวนี้แม่สาวงามงามพี่น้องต้นโตหน้าตาสามหมื่นกับสองห้าโอ้ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองได้อ้าวฝากเบอร์โทรให้ครับ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์สี่ อ๋อศูนย์ศูนย์หอยออฟอาจสามารถบ่ฮึอาจสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นได้มาสองแม่ตัวนี้สามหมื่น ตัวนี้สองสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอ้าขอบคุณหลายๆมานะครับผม มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งเอ็นแม่หนึ่งนอนนี่เนาะ นี่แม่หนึ่งพี่น้อง แม่นี่แห้งงามแต่งเขามาเรียบร้อยเบิ่งคลิปหูเพิ่นดำคลิปหูดำดีพี่น้องต้นโตดีดีน้ำไตงามพี่น้องหนังหนาขาใหญ่พี่น้องแข้งขาเหยียดดีเพิ่นนะยืนดีช่วงโตงามตะนอกตั้งตรงขาหน้าขวัญอยู่หมองนางทับอุ้ยเขาตำราเบิดพี่น้องงัวตัวนี้งามยางเลยครับยางเลยอ่ะเบิ่งหางเพิ่นนะถ่ายดีเนาะเปิดเท่าใดบาทนี่
ศูนย์แปดสามครับ
บ่เปิดเท่าใด ราคา
ผมเปิดสามสิบสามครับตัวนี้
โอ้สามสิบสามโอ้ยพี่น้องสามสิบสามต่อรองได้
เออตะกี้มันเป็นงวดสี่หมื่นกว่าไปหาหมื่นกว่า
พูดแล้วเบิ่งเบิ่งงัวงามนี่เป็นงัวงามสามหมื่นสามพันเปิดเปิดไว้พี่น้องแน่แน่แน่อีหลาอีหลา จะไปสู่เขาเขามีเขาเฮาบ่มีเขา <laughs> อ้าวเปิดฝากเบอร์โทรบัตรนี่
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผม
อาสามารถร้อยเอ็ดเท่าเนาะ สามสิบสามเปิดเปิดไว้พอต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับได้แม่สาวเอาไปเขาข้อเขาค่ายเป็นแม่พันธุ์บ่อายผู้ใดมันงามเนาะเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางพี่พี่น้องโอ้ยงัวหลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมื้อนี้คึกคักอีหลี แน่นอีหลีมื้อนี้พี่น้อง <laughs> สมาแน่นนี่พี่น้องจักสิไปยังไงพูดน้องป้าโถงัวหลาย มันคือหลายแถงงัวมื้อนี้ <laughs> เนาะหลายแห้งแต่ว่าคนก็มาซื้อหลายอยู่เด้คนหลายหลาย โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งงัว จักสิไปทางไหนมันหลายหลายพี่น้องพูดอ่ะ สุดยอดสุดยอดงัวอ่ะ <laughs> เออ คือลีไว้ <laughs> เพิ่นลีไว้แม่สาวหน่อยเท่าใดก่อน เศร้าซีเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยๆแต่ว่าบ่ทันเต็มบันไดขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะคันใส่น้ำเลี้ยงเข้าไปนี่ บ่บ่ได้กินหยังสองมื้อราคาตลอด <laughs> อีหล่าอย่าเลาะหลายเด้อ ใส่โอ้ยสายของหอยแสงเอาเดี๋ยวเด้อพลังไอ้หนุ่มพลังแสงเปิดสองสี่เนาะ เปิดสองสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เครื่องนิสัยดี
เชื่องเชื่องนิสัยดีเบิ่งที่ละพี่น้องน้ำไตเขาธรรมชาติเนาะนี่เนาะโอ้เขาธรรมชาติบุ้ย เชื่องอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้ ใส่หญ้าเข้าไปใส่หัวอาหารเข้าไปจักหน่อยเต็มขึ้นมานี่ห้วยเบิ่งว่าเป็นแล้วพี่น้องราคานี่เนาะต่อรองได้จักหน่อยเนาะต่อรองได้จักหน่อยพี่น้องเบิ่งต้นโตสีสันเพิ่นแม่สาวหน่อยสองสี่เพิ่นเปิดไว้อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับมัน ศูนย์แปดหก
สี่สี่ห้าครับ
สี่สี่ห้า สามเจ็ดศูนย์สี่พี่น้องเพิ่นได้มาห้อย ห้อยช่วยจากอาจสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องสองสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามสีสันดีอยู่เอาโอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ โอเคอยู่งามอยู่พี่น้อง ห้อยเอกได้จังได้มามื้อนี้แม่ลูกกันบ่นี่ โอ้นั่นบ่ลูก โอ้นั่นลูกเพิ่นอันนี้แม่สาวต่างหากแม่สาวหน่อยต่างหากเพิ่นได้มาชุดนี้สามตัวพี่น้องแม่น้อยเปิดเท่าใด
หมื่นสามครับ
หมื่นสามเด้อพี่น้องของห้อยเอกหมื่นสามพันเด้อตัวนั้นพี่น้องอันแม่แฟนซี่แต่ว่าลูกแดงเนาะปาดเบิ่งลูกแดงพี่น้องแดงจึ้งครึ่งน้ำไตงามๆลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้องหนังหนาสายใหญ่ลูกพ่อใดฮึ
ลูกเคครับ
เค เอฟ เนาะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง เค เอฟ สามหนึ่งสีสันหนังหนาสายใหญ่ดีเด้อพี่น้องสีดีดีนี่แม่เพิ่นสีแฟนซี่แต่ว่าลูกสาวสีแดงพี่น้องเปิดเท่าใดคมนี่
สามหมื่นแปด
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้อนาคตลูกสาวเพิ่นพี่น้อง โอ้ลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งหนังหนาสายใหญ่ครับแต่ว่าแม่เพิ่นนี่สีแฟนซีจ่ายลูกสุดยอดพี่น้องแม่นี่แม่ซ้ำนี่จ่ายลูกดีดีพี่น้องสามสิบ
สามสิบแปด
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้กับสิบ
สิบสาม
สิบสามอ่ะห้อยเอกฝากเบอร์โทรบัน
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้อยเอกอาจสามารถเพิ่นได้มาชุดนี้สิบสี่ กับสามสิบแปด แม่ลูกอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยเอกได้พี่น้องอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว คือคักหลาย จะแม่นหลายเนาะ อุ้ยจะแม่นงัวหลายมื้อนี้หลายอีหลีเด้
คนขายเด้อหลาย
คนขายหลายบอกคนซื้อก็หลายอยู่คนซื้อก็หลายหลาย อ่ะอย่างต่อพี่น้องน้อยๆตัวนี้ของผู้ใดเนาะเอาเบิ่งขออนุญาตเพิ่นสิ ขออนุญาตลูก ท้องอยู่บ่ลูกนี่ กำลังผสมกำลังผสมพี่น้องเบิ่งหูเพิ่นอุ้ยเบิ่งพี่น้องตะนอกตั้งตรงขนาดสีออกกาบไหลเบิ่งเครื่องเพิ่น อาน้ำไตดีพี่น้องนมสีเต้า เครื่องดำหางยาวพี่น้องยาวเกือบลากดินแข้งขาดีดีป้าโทษพี่น้อง อุ้ยสูงร้อยห้าสิบได้เนาะ ความความบ่ได้วัดแต่ว่าได้อยู่พี่น้องสูงอีหลีแม่บักใหญ่ เปิดไว้ เท่าไหร่ก่อนสี่หยังก่อน สามหมื่น
เจ็ดพันครับ
สามหมื่นกับเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้ป้าดแม่ใหญ่อีหลีได้พี่น้องเชื่องเชื่องแม่บักใหญ่สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง เอ้ยเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สบายเลยพี่น้องเพราะใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีใหญ่ยาวงามสามหมื่นกับเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพันเนาะ อ่าชุดหนึ่งอันนี้แม่ลูกกันอยู่บ่แม่ลูกลูกผู้เนาะ โอ้ยเบิ่งถ่ายลูกเพิ่นพี่น้องลูกพ่อดังได้นี่เพราะว่าถ่ายเพิ่นเบิ่งที่พี่น้องอันนี้แม่เพิ่น แม่หนาเอ็นเทิร์นเลยหนาอินเทนแม่เพิ่นว่าท่านทองบ่
บ่บ่ครับ
วันทองอยู่เนาะแต่ว่าเบิ่งถ่ายลูกเพิ่นพี่น้องจ่ายลูกบุ้ยแข้งขา ตนโตยังแต่บ่ทันเห็นหน้าเห็นก้นเพิ่นก่อนเพิ่นว่าแต่ว่าลูกเพิ่นงามเด้นี่เนาะ บักละ ลูกงามอีหลีจ่ายลูกนี่แม่เพิ่นแม่ซ้ำนี่แต่ว่าจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้อง ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าเปิดตัวเท่าใดคมนี่
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นกับเก้าพันโอ้แต่ว่าลูกเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องถ่ายงามอีหลี แต่ว่าสิเบิ่งข้างๆเพิ่นอยู่มันสิงามบ่เหลี่ยมโตสิดีบ่แต่ว่าถ่ายนี่โอเคแล้ว นั่นแม่เพิ่น อ้าวมาเบิ่งอีกแม่นึงแม่ลูกอยู่บ่นี่หรือแม่เดียวเนาะ
บ่บ่ครับ เนื้อเนื้อ
แม่เนื้อตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดเลยสามหมื่นเก้าครับ
สามสิบเก้าแม่เนื้อแต่ว่าโอ้ยใหญ่คือกันพี่น้องสีสันตนโตเนื้อหนังมังสามาเต็มพี่น้องสายสายหูแน่นอนนี่เนาะ สายหูแน่พี่น้องสามสิบเก้า กับ
เก้า
สี่หมื่นเก้า โอเคเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัด
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่หก
สองสี่หก
สองแปดเก้าเจ็ด
สองแปดเก้าเจ็ด เพิ่นมาจาก
พนมไพรเนี่ย
พนมไพรร้อยเอ็ดพี่น้องอันเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าลูกชายเพิ่นอยู่ดอกอันตัวเท่าแม่นอยู่บ่
บ่บ่ของไง
โอ้โอ้ของอ้ายน่ะเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งตัวสีเท่าแล้วก็เบิ่งทั้งหน้าลูกชายเพิ่นนำเพราะว่าถ่ายเพิ่นงามแล้วลูกชายเป็นตางามอยู่อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
ให้เฮาหมื่นสองประกันไว้พุ่นเด้
ขออนุญาตเบิ่งแม่สายเท่า เขาเอิ้นสายเท่าแต่ว่าสีสีขาว เป็นหยังคือเอิ้นสีเท่าเพราะว่าหนังดำเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเลยเอิ้นสายเท่าหูพี่น้องหูคลิปหูดำนะครับโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้นโบดเต็มพิกัดแม่ยาวอาลาดตนโตสีสันเพิ่นมาจากอาสามานนำกันบ่
บ่มาจาก
โอ้พนมไพรหรือไส
ไซมอนครับ
โอ้ไสมูลแม่นแม่น <laughs> ว่าเพิ่นบ่ตัวเด้เพิ่นมาจากไสมูลไสมูลบ้านหยัง
บ้านไซมอนนั่นแหละครับ
บ้านไสมูลเลยบ่อำเภอไสมูลเลยเนาะ อำเภอไสมูลเลยพี่น้องเปิดเท่าไหร่คือซ้ำนี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
แม่สาวความสม
อุ้ย แม่สาวขออนุญาตครับนี่แม่สาวสองหมื่นห้าพี่น้องพร้อมผสม
ผสมพันธุ์
สายเท่านี่ขั้นผสมพอแดงนี่ออกมาแดงจึงครึ่งนี่พี่น้องงามพร้อมเด้อ สายเท่านี่จะคุณคุณสมบัติเพิ่นคือใจลูกงามสายเท่าพี่น้อง ลูกแม่ขาวๆแต่ว่าลูกแดงจัดเด้ลูกแดงจัดจัดอันนี้คือคุณสมบัติเพิ่น
พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วเนี่ย
สายเท่าพร้อมผสมพันธุ์เนาะเปิดกันราคาคือถือเถอะ
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตะนอกก็ดีหน้าตาดี
ประกันทุกสิ่งอย่าง
แม่สาวดีประกันเบิดทุกอย่างต้นโตดียี่สิบห้าเพิ่นมาจากไส้มูล อันเพิ่นมาอยู่ไกลพนมไพรวานเพิ่นมาจากพนมไพรขอโทษขออภัยเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองสี่
หกสองสี่
สามหนึ่งสามห้า
สามหนึ่งสามห้าเพิ่นมาจากสายมูลพี่น้องผู้ใดสนใจสายเท่าก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ยี่สิบห้าราคาเบาๆพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอ้นี่มาเบิ่งหน้าตาลูกชายเพิ่นมึงหันนี่มึงหันนี่ว่าสิถ่ายลูกให้เพิ่นอุ้ยงามของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยลูกลูกงามอีหลีเนาะอุ้ยลูกงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะนี่ลูกชายเพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องใจลูกงามพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ต้นโตเนื้อหนังแข้งขาพี่น้องงามอีหลี นั่นนี่แม่เพิ่นใจลูกสุดยอดอ่ะ ย่างต่อพี่น้องอันนี้ทายทายเบิ่ง อ่ะเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องคือคักอีหลีพี่น้องเอ้าโอ้ยเกือบลืมไอ้หนุ่มพลังแสง <laughs> มื้อนี้เอาจักก่อนเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
เอาจักก่อนเนี่ย
เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่แต่เอาบ่เป็นหยังเอามาแม่ลูกลูกผู้
ลูกผูครับลูกเคเอฟ
โอ้ยเบิ่งมาขออนุญาต
ลูก เอฟ เค เค เอฟ
เค เอฟ สามหนึ่งบ่
สามหนึ่ง
ปาดบักลาเอาหนังมาจะใส่เอาเนื้อมาจะใส่ลูกแรกอยู่เพิ่นว่ากินนมเสยอุ้ยเบิ่งตาหนอก
แข้งใจสูงเงา
โอ้ยพี่น้อง อัน
มาพี่
สมาโพดแต่ลูกชายเพิ่นเนาะ จังไหนมันคือใจลูกงามแต่เบ้ยเอาเอาบ่ยอมเลย บ่ยอมเลยกินนมตลอดเอาบ่ยอมบ่ยอม นี่ล่ะลูกชายพี่น้องการกินนมนี่บ่แพ้แม่ แม่แพ้ลูกเนาะลูกชาย โอ้เบิ่งพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ต้นโตเนื้อหนังมาเต็มของไอ้หนุ่มพลังแสนไอ้หนุ่มพลังแสงศรีสะเกษ บ้านโน่นสังศรีสะเกษหลังเพิ่นว่าเป็นเปลี่ยนอาตะนอก เบิ่งตะนอกพี่น้อง โอ้ย ลูกชาย เค เอฟ แม่สีกาบไรสีสนิมตะวันลูกแดงพี่น้อง
สีโบดคาดแดงมา
สุดยอดเลยเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้า
เออ
แม่ลูกสี่สิบห้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งการใจลูก ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ไปต้องการกระทักเขามา
อนาคตพอพันธุ์ใดเด้เบิ่งตะหนอกเพิ่นหลังเพิ่นท้ายเพิ่นสุดยอดลูกชายงาม สี่สิบห้าบ่
ครับ
สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอ้าฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดศูนย์เก้า
สี่แปดศูนย์เก้า
สองสองแปด
สองสองแปดไอ้หนุ่มพลังแสงจากศรีสะเกษพี่น้องหมอรำดัง
จากบ้านโนนสังตำบลโนนขวาวเด้อครับเด้อ
บ้านโนนสังตำบลโนนกวาว
เออ
ศรีสะเกษเนาะ
ไปต้องการทักเขามา
ใกล้ๆเมืองศรีสะเกษเพิ่นว่าอ้าวทักเข้ามาเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
งัวลูกแรกเป็นตะเลี่ยงครับเลี้ยงเอาแนวมัน
งัวลูกแรก ได้ลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่
เออ
นี่แม่เพิ่นแต่ว่าลูกชายเพิ่นสุดยอดพี่น้องงามเอ้าขอบคุณหลายๆหมานเด้
เออ ครับครับครับ
อย่างต่อพี่น้อง มาเรื่อยอยู่บ่บ่ใครเห็นกัน
บ่ค่อยมาดิ
โอ้บ่
บ่ได้
<laughs> อันสมปอยน้อยเป็นจังไดซุมื้อนี่สม
ไปสมปอย
บ่โอ้ไปสมปอยน้อยเพิ่นบ่ได้ใครได้ไปสมปอยน้อย
ไปอุบลไปสมปอย
โอ้ครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อันสายหูเดี๋ยวสิย่างไปสายหูให้เพิ่นพี่น้อง บ่ฮู้สิเห็นบ่เห็นไกลๆแต่ว่าเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่พี่น้องอ่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อ่ะ ย่างยากย่างยาก <laughs> อ่ะ โอ้ยยางยากอีหลี อ่ะ ขออนุญาตเพิ่นไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะเห็นสายหูอยู่ไกลๆเพิ่นเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเป็นตาไปยากตัวนี้ก็เป็นตาซ่อนมันซ่อนอยู่บ่ตัวนี้ บ่บ่ <laughs> ย่านย่าน <laughs> โอ้อ่ะพี่น้อง งัวมันหลายพี่น้องคนมาซื้อมาขายก็หลายเบิ่งอุ้ย สิไปเบิ่งสายหูพี่น้อง ยกเธอเลยบ่ฮู้เพิ่นสิให้ข้อมูลบ่ อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวพี่น้องสายหูเพิ่นจะอยู่อีกส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่นจะอยู่อีกส่วนหนึ่ง อนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้ไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นฝากสายหูมาเดี๋ยว ย่างย่างหาเด้อพี่น้องอันนี้ย่างนี่คือย่างหาสายหูหูก็บ่ยาวปานใดดอกพี่น้องหูโอ้บ่ยาวบ่ยาวพี่น้องบ่โอ้เพิ่นผูกไว้พี่น้องบ่มีเจ้าของ หูกระทบแน่แต่ว่าเพิ่นบ่มีเจ้าของพี่น้องเพิ่นผูกไว้หูยาวอีหลีสายฮินดูบราซิลบ่มีพี่น้องมื้อนี้บ่เข้าสนามเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัย มื้อนี้เพิ่นบ่เข้าสนามมาอ่าพยายามย่างหาเด้อพี่น้องบ่มี สอดส่องสายตาแนมหาสายหูให้เพิ่นบ่มีพี่น้องอ้าวบ่มีบ่มีพี่น้อง งัวสายหูที่จริงก็มีคนถามหาหลายพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเข้าสนาม มื้อนี้บ่มีพี่น้อง มีแต่หูกระทบบ่แม่นยาวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ หาตัวเปิดคลิปงามๆเนาะพี่น้องเนาะ หาหาตัวเปิดคลิปงามๆ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มาเบิ่งเขางัวห้อยหลบพี่น้องป๊าดเขางัว
แยกลูกขายลูกมาแล้ว
เขาเอิ้นเขาหยังนี่กาบิน
มาเลย
โอ้ยมันคือกาบินแม่บ่เป็นหยัง
พร้อมสิบินแล้วนี่
พร้อมสิบินแล้วเพิ่นว่าเปิดเท่าไหร่
พร้อมสิบินแล้ว ตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้าตีราคาเนื้อโหลดคนแยกลูกออก
สองหมื่นห้าพันห้าโอ้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องตีเป็นราคาเนื้อ
แต่ว่าทองบ่ทองบ่ทันรู้จัก
เนาะเอาไปรุ่นเอา
แม่นไม่รู้เพราะว่า
ทองอ่างลางพี่น้องสองหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้อง
แยกลูกออก ตัวนั้นสองหมื่นสามในสาม
ตัวนั้นสองหมื่นสามแม่สาวดิพี่น้องต่อรองได้หลายเพิ่นว่าเครื่องดำแม่สาวสีออกกาบไรแน่สีนวลๆพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นสองหมื่นสามพันพี่น้องตัวนี้อันนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อยเนื้อเอาเป็นราคาเนื้อเพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่าต้นโตดีเนื้อหนังดีพี่น้องอันนี้สองหมื่นสามของหอยลบได้มามื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สองสามเนาะ
สองหมื่นสาม
สองสองห้าร้อยบ่หรือสองห้า
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องเนื้อหนังดี
เนี่ย
เนื้อหนังดี
ตีราคาเนื้อโลดตัวนี้
ตีราคาเนื้อเลยเพิ่นว่าแต่ว่าเขาแปลกเนาะเขากาบินพี่น้องห้อยลบอ้าวฝากเบอร์โทรห้อยลบ
บินซีบินก็เตรียมบินแล้ว ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าพี่น้องห้อยรบ กุดชุมอ้าวประมาณอันลุ่มหก
ลุ่มหกครับ
คำเขื่อนแจ้วสองห้าห้าร้อยสองสาม
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับแม่น
โอเคเอาสองตัวผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับหอยลบได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
เอาอย่างต่อพี่น้อง เอา มาขออนุญาตเปิดปิดคลิปกับ งัวใหญ่ๆงามเพิ่นพี่น้อง <laughs> นอนอยู่กับชนคน <laughs> นอนอยู่กับชนสบลูกหลานเอาขออนุญาตนะครับ ว้ายแม่นอีหลี นอนอยู่กับชนอีหลานี่เอ้าชนคน แม่แยกลูกบ่นี่
พอครับแม่เดียวมากครับ
แม่เดียวมาเบิ่งหน้าตาพี่น้องโอ้ยตัวโตสูงร้อยห้าสิบกว่าเปิด เทอเลอเลยพี่น้องเบิ่งสายเพิ่นหน้าตาโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้นเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีดี สิเบิ่งทั้งข้างให้เพิ่นแต่ว่ามันใหญ่ล่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยนอนอยู่กับส้น <laughs> เบิ่งพี่น้องเขาวงเขาตนโตท้ายสูงร้อยห้าสิบได้น้ำไตงามพี่น้องนมสีเต้าตะนอกตั้งตรงขาหนางามงามเพิ่นเปิดเท่าไหร่เฮ้ยนี่เปิดเท่าไหร่
สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสามมันเปิดไว้พี่น้องสี่สิบสาม มาปิดคลิปกับงัวใหญ่พี่น้องสี่สิบสามมันเปิดไว้เบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำเด้พี่น้องสี่สิบสามมันเปิดไว้เป็นแม่คอกแม่ขาย บ่ทันม่านเพิ่นว่าเอาไปใส่พอดังๆเอามันใหญ่สี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากคำเขียนเกี่ยวครับ
คำเขื่อนแก้วยโสธรเฮาเนาะเอาฝากเบอร์โทรหนะครับ ฝากเบอร์โทรนี่
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์สี่สองสอง
ศูนย์สี่สองสอง
ห้าเก้าแปดครับ
ห้าเก้าแปดแม่บักใหญ่พี่น้องสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้พี่น้องแม่ใหญ่ดี โอเคเลยครับผมอ่ะปิดคลิปกับตัวบักใหญ่เดี๋ยวเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกมาชมงัวงามนะครับมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หลายบ่ได้ครบแต่ว่าก็ได้พอสมควรให้พ่อแม่พี่น้องได้ อ่ารับชมเพื่อเป็นแนวทางในการ อ่าเปรียบเทียบราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะกับผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านสว่างงัวงามทายถ้ำก็ได้ประมาณนึงบ่ได้ละเอียดคัก ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี